ครั้งหนึ่งเคยมีเหตุการณ์ระเบิดปริศนาเกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ผู้คนพบว่าในหลุมนั้นมีสัตว์ประหลาดบางอย่างโผล่ออกมา
ไอ้ผมอายกล้องอายกล้องไม่เอาไม่เอาอย่าส่องผมผมอายกล้อง
เจ้าพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้ทำการแพร่พันธุ์ขยายไปทั่วดินแดน หนุ่มคนหนึ่งได้ทำการหนีออกมาจากหมู่บ้านนั้น รีบพายเรือและหนีออกไปจากหมู่บ้านแห่งนั้น เด็กหนุ่มคนนั้นได้เดินทางไปที่แดนสาบสูญเพื่อหวังว่าที่นั่นจะไม่มีสัตว์ประหลาด ดินแดนสาบสูญนั้นเป็นดินแดนที่มีแต่ทะเลทรายและป่าสะวันนา ซึ่งมีแต่ความแห้งแล้งไม่มีความอุดมสมบูรณ์ สิ่งมีชีวิตยากที่จะอยู่รอด เขาตั้งใจที่จะไปสร้างถิ่นฐานที่นั่นเพื่อหลบภัย เขาออกเดินทางมานานแสนนาน จนกระทั่งเขาได้เจอกับแดนสาบสูญที่ว่า เขาพบว่าบนเกาะของแดนสาบสูญก็มีพวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นรออยู่แล้ว ตกใจมากเลยรีบพายเรือเพื่อไปหาที่ตั้งมั่น เขาต้องวิ่งหนีพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้อยู่นาน จนกระทั่งเขาได้เจอกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง